คือถ้ารุนแรงจริงๆก็คือแบบ ราคาคือแบบขายได้แพง
เกี่ยวค่ะบอกเขาว่าเดี๋ยวมันจะเน่าค่ะ
อืม
เอาเอาต้องแยกจ้ะ ใช่
อันนี้ไป ทะเลนะวันนั้นสถานี คือ ย้อนเสร็จแล้วใช่ไหมต้มเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือไปล้างไอ้น้ำเนี่ยโจให้น้ำใสเลยนะ แล้วถึงจะเอามาเอามาตักให้เราแบบ
อือฮึ โอ้ยปอช่วยด้วย
นี่มันคือการเออ ต่อครั้งแล้วหมดเลย
แรง
ต้องแบบอันนี้ด้วยสิกระโดดขึ้นด้วยสิ
ฮะ
ต้องแบบกระโดดขึ้นด้วย
ๆมาแล้วนะ
ดีนะไม่ถล่มลงมา
น่าจะ
พาเราเอากระเป๋าก่อน ดูนะครับเพื่อน
อันนี้เปลือกใบไม้ใช่ไหมเปลือกต้นไม้ใช่ไหม
เปลือกกลางถุง ฮะคัดชิงคืออะไรอ่ะ เผาเหรอ ยังมีป้ายนี่ บ้านเรียนบ้านเรียน ฉันจะทิ่มหัวมัน โอ้ยขอโทษค่ะ หรือว่ายังนี่เลยไม่แก่เลยนะ
เรียนมาดูงานครับ นะหนีเรียนมาดูงานที่นี่ ความจริงไม่ได้หนีอ่า
ไปไปไป
เลยพี่ส้มก็ได้นะไปที่พี่ส้มเดี๋ยวพี่ส้มนำไปห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะลูก นะครับเดี๋ยวนั่งพักที่นี่ก่อนดื่มน้ำดื่มท่ากันเรียบร้อยก่อนนะลูก นะมาจากโรงเรียนไหนกัน ตัวทีโสพลทีมนี้เป็นทีมสีม่วงใช่ไหมลูก อ่าเราไปดูอะไรกันมาบ้าง อ่านี่น่าจะมาฐานป่าไม้เรียบร้อยแล้วพ่อได้ต้นไม้กันมาคนละต้น นะครับอ่าแล้วลูกๆหลานๆเนี่ยได้ขึ้นไปดู ข้างบนหรือยังชั้นสอง ยัง ยังไม่ได้ขึ้นเลย โอ้โห ข้างบนเนี่ยมีโรงหนังเนเจอร์ซีนีเพล็กให้หนูดูด้วยนะ ใช่ มีหนังไม่ใช่ครับไม่ใช่ แล้วก็ ขวามือด้านหลังนะก็จะเป็น ชุดคอสเพลย์นะชุดคอสเพลย์ระหว่าง ชนเผ่าบนที่สูงกับ ผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นนะ ออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวหนูมาดูในในรายละเอียดนะครับอ่าทีนี้ถัดมาที่เห็นเป็นจอคอมพิวเตอร์นะอันนั้นเป็นการพยากรณ์การระบาดนะลูกแล้วก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะ
ซื้อครบสามร้อยบาทรับฟรีน้ำแร่หนึ่ง
เอาบอก
ซื้อตอนนี้เลยค่ะ คอยให้บริการอยู่ค่ะ อย่างอื่นก็มีหลายอย่างเลยนะคะร่วมสนุกกันได้นะคะซื้อคูปองได้ค่ะยี่สิบบาทมีรางวัลทุกใบเลยค่ะ สลัดหาดยังอยู่นะคะสลัดหาดยังอยู่ค่ะ
เอาปอ เอาปอ
ยังอยู่นะคะชำระไว้ได้เลยค่ะ ทางกลุ่มปิดของเรารับทุกท่านนะคะ
เผื่อไว้แบบใช้ผลผลิตโครงการหลวง
ยี่สิบบาทต่อหนึ่ง หนึ่งใบนะคะ
อ๋อนี่กรมสุขภาพจิต วันนี้จัดสวนเหรอ
ป่าสามอย่าง อุ้ยถ้ามีบ้านแบบนี้ไม่ใช่ป่ะ
วันนี้
บรรยากาศดีนะเนี่ย
หนึ่งในหกขนาด
ถ้าอยู่แถวบนดอยไม่มีค่าเลย ตามป่าเยอะแยะ
พอมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นสวนสัตว์ไม่มีสินค้า
อืม
ต้นอะไรกัน
อ๋อ
มีมีในซอง
ใหญ่อย่างนี้เนาะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย สา
อันนี้ของอุไรใช่ไหมพี่
เนี่ยปลูกเป็นแนว
อืม ที่ไหนแล้วคะ
ปลูกเป็นแนวที่บ้านอ่ะ
นี่อันนั้นน่ะเขาเป็นใส่เป็นถุงคือคือ
หอมมาก เอาปอ ทำแข็งแรงหน่อยแล้ว
เรา เต็ม
ก็หมอนยองยองเหรอ
โหนี่ไงปลูกหลังบ้านเราอ่ะเยอะแยะเวลาเราย้ายก็ขุดขุดไป
ต้องหาที่ลงปลูกแบบดีๆ
เยอะแยะเลย จัดเป็นสวนน่ะ
สนุก
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อาจารย์แขกให้เอา นี่ก็คือต้นไม้ที่เราไปเอาจากงาน โครงการหลวง นี่ เรามี รสเมลี่หนึ่งต้นด้วยนะคะ